ดีพี่น้อง ปองปายบ้านเฮาทุกคู่ทุกคนนะครับมาพบมาพ้อกันวันจันทร์ ห้ามพลาดครับวันนี้สิได้เบิ่งแนวทาง รัฐบาลนำนะเพื่อจะได้ไปหา นะลอตเตอรี่นะ แต่กสิจำหน่าย ขายนะสิเกลี้ยงแผงแล้วล่ะนะครับเพราะว่าอาจารย์ลงให้หวยออกวันที่1ที่ผ่านมาก็ อาจจะลงให้วันที่3นะ 2-3 มื้อ เขาจำหน่ายประมาณวันที่5นะลอตเตอรี่ก็สิได้เห็นกันครับนะเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าฝากลืมฝาก กดไลค์กดแชร์และสวัสดี FC ที่รักทั่วประเทศนะครับมาเจอกันกับผมกรกสินในเพจอาจารย์กรพารวยนะครับ ในวันจันทร์มาตำลาวกันนะทักทายกันนะครับทุกคนอย่า อยู่แถวไหนกันบ้างเนาะอยู่แถวใดกันพี่น้องทักทายกันสวัสดีครับคุณพงศักดิ์นะครับ คุณกาเวา อยู่แถวใดเนาะสวัสดีครับคุณทวีนะครับคุณใหม่ รัตดานะครับคุณมาริวันนะภาพเป็นยังไงเอ่ยภาพชัดเสียงชัดไหมคุณลุงรัตแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วให้เฮงให้ปังให้ร่ำให้รวยนะครับทั้งคุณลุงรัตคุณ รัตดานะครับ มีกี่ฮานอยเนาะ ให้ศูนย์น่าจะเป็นออก90นะให้590ออก490เนาะ รออีกยาวๆนะครับสำหรับตำน้อยนะหน่อยนะก็จวดจ้าดไปแล้วนะครับได้ทุนแทง ตำลาวกันแล้วนะครับได้แทงทุนแทงตำลาวกันแล้วรอลาวรัฐบาลนะครับ วันนี้รัฐบาลนะอาจารย์จะฟันเป็นตัวเดียวนะครับเป็นฟันเป็นตัวเดียวเลย นะฟันตัวเดียวแต่ว่าในห้องอาจารย์วงให้แต่ส่วนไฟฟ้าจะไม่ให้เพราะว่าอาจารย์ลงให้ตั้งแต่วัน ที่4ที่5นะน่าจะเกลื่อนนะครับเกลื่อนตามกลุ่มเฟซต่างๆหรือแม้แต่ YouTube นะคงจะไม่ให้นะครับเพราะว่ามันคนละสูตรเพราะตัวนั้น มันจะเด่นอยู่2ตัวเพราะนั้นชุดนี้อาจารย์เด่นไปตัวเดียวนะเอาเล่นตัวที่มันเด่นตัวเดียวนี่นะครับก็คือเป็นสูตรปักหลักดีกว่านะครับจะได้ นั่นกันนะ จะได้ง่ายๆนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะโดยเฉพาะเพจคนดวงเฮง64นะครับกดติดตามเพจนั้นจะใช้ เพราะว่ารอหลังวันที่10ก็จะเปลี่ยนนะแต่ไม่ใช่คนดวงเฮง64แล้วก็อาจจะเปลี่ยนก่อนกาฬสินธุ์นะครับ <laughs> ก็จะเปลี่ยนชื่อทำเรื่องเปลี่ยนน่าจะประมาณวันที่10นะอาจจะใช้เพจนั้น เพราะว่าเพจนี้ก็ยังผิดกฎชุมชนเขาอยู่นะครับ นะผิดกฎชุมชนแล้วก็เพจที่ FC ติดตามเยอะๆนะครับน่าจะประมาณนั้น ไม่ได้ใช้งานมานานเป็นปีนะจะเป็นเพจ ออกกรเลขเด็ดนะ 27,000 แต่มันก็มีปลอมขึ้นมาแล้วที่สำคัญมัน ปรับเปลี่ยนเหมือนเป็นเฟซนะครับมันไม่เหมือนเพจนะมันจะมีปัญหานิดหนึ่งการเข้าแชร์การเข้าไปอะไรต่างๆมันต้องมีการเปลี่ยนสลับเป็นโปรไฟล์ตัวเองเหมือนกับเป็นเฟซส่วนตัวเพราะนั้นมันรู้สึกว่ามันจะ มีปัญหา ในการปิดกั้นลงอะไรไปสมาชิกกับ เหมือนจะไม่เห็นนะครับ ลงสตอรี่ก็ไม่ได้นอกจากจะเข้าไปเปลี่ยน นะครับจาก โอเคคุณเชนะครับมาแล้วนะคุณเฉลิมพลนะคุณประไพศรีโอเค เพราะอะไรจะได้เกิดความมั่นใจว่า เรารู้อยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวว่า สมาชิกเห็นด้วยไหมเท่านั้นนะครับเพราะให้ไปแล้วมันเคยมีปัญหาเคยฟันธงไปเม็ดเดียว แล้วมันออกแล้วมาดูมากดย้อนมันหมุนติ้วๆมันเห็นแล้วทำไมคน น้อย แล้วก็มิ้นไม่พิมพ์นะคือมันหลุด อาจารย์เลยหันมาใช้โทรศัพท์แทนแต่ก่อนจะใช้ อยู่ในห้องนะครับ OBS ที่อยู่นั่ง ตามท้องไร่ท้องนาน้ำตกนะครับที่อาจารย์ไลฟ์แบบนั้นแต่ก่อนนะก็มันมีการเชื่อมต่อหลายส่วนโอเคเห็นแล้ว ตามไทยนะครับ นะประจำวันพฤหัส นะครับสัปดาห์ที่17กุมภาพันธ์ปี65นะครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันตามนี้นะครับ ฟันเลยนะครับไม่ต้องถามอาจารย์บอกเลยบนล่างเลย หาซื้อลอตเตอรี่ตัวใดตัวที่ชอบนะแต่ว่าอาจารย์ฟันให้แล้ววงกลมให้แล้วนะครับ ลองดูนะครับอยู่ในชุดนี้แหละ นะรอดู นะครับไปรอดูชุดรวยหรือเลข3ตัวใบฟ้านะใบฟ้าอาจารย์ไปปล่อยไปก่อนนะครับ ลองไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ แต่จะไม่เอามา ย้ำ นะ อีกสักอาทิตย์หน้าหรือวันศุกร์เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือรัฐบาลไทยนะครับ โอเคเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะออมสินนะ ก็จวดๆนะครับวิ่งรูด9มา19นะก็ได้โชคอาจารย์ก็แม่งอยู่นะถ้าออมสินห้องอาจารย์มา แต่มันได้โกเคไม่ได้เฮก่อนอยู่นะแต่ว่า กลัวอย่างเดียวเลยถ้าออมสินมารัฐบาล มันจะ ค่อย เฟยนิดนึงนะครับ ไฟเฟวันงวดนี้ลองดูนะครับนะเป็นเลขดีเลขมงคล เดี๋ยวจะไปดู ใกล้วันเดี๋ยวจะให้ดูทะเบียนรถนะครับเมื่อมาเปรียบเทียบกับสูตรนี้ด้วยนะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบ นะถึงขอฟัน ไปที่ให้เมื่อกี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ หน่อยวีให้ไปแล้วนะครับวิ่งรูด9ส่วนรัฐบาลให้ไปแล้วตำราวให้ไปแล้วที่ไปจัดนะครับประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะ วันพุธก็เป็นวันที่9วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสอาจจะ กระชับขึ้นมาอีกนะอาจจะเป็นวันศุกร์นะวันศุกร์ที่11ใกล้เดี๋ยว จะพยายามนะครับวันศุกร์ไม่พลาดนะรอดูรัฐบาลอีกทีหนึ่ง หรือสักวัน ไม่จันทร์ นะไม่จันทร์กับวันพุธ หน้านะจะได้เห็น เลขมงคลเลขเฮงเนี่ยเขาจะมาเปิดเผยคือตัวไหนนะครับเดี๋ยวค่อยดูติดตามนะครับเพจนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับสวัสดีครับ <laughs> มาทันไหมคะทำกับข้าวสิ้นสุดแล้วครับคุณดารณีแชร์ไว้ดูนะครับแชร์ไว้ดูเด้อ ค่อยเจอกันนะครับประมาณนี้แหละ
สวัสดีพี่น้องไกลๆและเพื่อนชาวออนไลน์ไทยลาวสตาร์ฮานอยมาเลมีโชคมาฝากอยากบอกเรารีบเข้ามาแชร์เลขที่เลขเก่งคัดแต่เน้นๆรีบเข้ามาแล้วเฝ้ามาเบิ่งทำแม่ บัดเพื่อโชคดีสิร่ำรวย เอามาเข้ามาพี่น้องมา ผมก่อนกาฬสินธุ์มาไล่ให้ได้ยินได้ดูทางออนไลน์ ขอบคุณ